นี่นะครับท่านผู้ชมวิธีแก้ปัญหาแปลงผักที่มีความกว้างแค่หนึ่งฝ่ามือนะครับ ที่จะปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับผมใช้วิธีการทำผักขึ้นค้างนะแบบลอยฟ้านะครับตัวนี้ก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการปลูกผักและก็ได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับผมใช้วิธีนี้เอานะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ ทางเดินแปลงผักนะครับที่เราได้ออกแบบไว้เมื่อในคลิปที่แล้วผมได้ลงไว้ตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นทางเดินแคบๆนะครับที่ใช้ในการ เดินผ่านไปบริเวณด้านหลังของโรงเรือนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อมาใช้ประโยชน์บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับโดยการที่จะเอา ผมเอาอิฐบล็อกนะครับมาเรียง ซ้อนกันนะครับเป็นทางเดินนะครับ ที่ดูเหมือนกับ ทางเดินใหม่นะครับแต่ว่าด้านข้างสองข้างทางนี้จะเป็นแปลงผักนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ปลูก กะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีในส่วนของ สองแปลงด้านซ้ายด้านแรกก็ด้านขวานะครับส่วนทางฝั่งด้านนู้นนะครับเดี๋ยวมันจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าผมออกแบบยังไงนะครับสำหรับ ทางเดินแคบๆนะครับที่เราจะปรับเปลี่ยนเพื่อใช้ประโยชน์จาก พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับไปดูกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือจุดเริ่มต้นของบริเวณแปลงทางเดินตรงนี้นะครับที่ผมได้ เริ่มออกแบบนะครับ ในส่วนของแปลงผักด้านข้างนะครับวันนี้ก็ได้ลงกะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีไว้นะครับ ต้องการใช้พื้นที่เล็กๆนะครับตรงนี้ทั้งสองข้างทางนะครับ เป็นส่วนของแปลงผักนะครับ ซึ่งนอกจากกะหล่ำปลีที่เราได้ได้ลงไว้เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับบริเวณด้านข้างนะครับเราผมได้โรยคะน้าไว้นะครับด้านข้างนะครับเป็นแถว ยาวไปจนสุดนู่นนะครับ เวลามันโตมาเราก็จะ ย้ายกล้าออกไปแปลงอื่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของกะหล่ำปลีตรงนี้นะครับที่จะเจริญเติบโตนะครับบนแปลงทั้งสองด้านแคบๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเรากำลังจัดการในส่วนของค้างผักนะครับ เนื่องจากบริเวณตรงนี้นะครับมันจะติดกับ ขอบของ ตาข่ายโรงเรือนนะครับ อันนี้จะเป็นตาข่ายกันแมลงนะครับ ซึ่งเสาที่เราได้ออกแบบเนี่ยมันจะเป็นแนวเอียงนะครับ ลาดชันลงมาทำให้พื้นที่บริเวณด้านขวา แปลงตรงนี้นะครับ มันจะแคบหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็แก้ปัญหานะครับถ้าเราปลูกผักมันก็จะปลูกได้น้อยนะครับ ปลูกได้น้อยบริเวณพื้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยออกแบบทำเป็นค้าง ผักนะครับ ให้มันเป็น เหมือนกับเราปลูกผักขึ้นค้างนะครับ เพื่อใช้พื้นที่นะครับ ที่มันน้อย ตรงนี้นะครับ พื้นที่เล็กตรงนี้นะในการที่จะปลูกผักขึ้นไป กลางอากาศเป็นผักลอยฟ้านะครับ มันก็จะทำให้เราปลูกผักได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ได้คุ้มกว่า เพื่อที่จะทำให้แปลงตรงนี้มันได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็นหลักนะครับ จากนั้นเราก็จะขึง เชือกนะครับ ร้อยเป็นตาข่ายนะครับ แล้วก็ปลูกผักขึ้นค้างแทนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นแปลงผักที่สามารถปลูกผัก ได้เกือบทุกชนิดเหมือนเดิมนะอันนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณสองคืบนะครับสองฝ่ามือนะครับ ก็คล้ายๆกับบริเวณของส่วนของด้านหน้าที่เราได้ปลูกนะครับ ยกเว้น ฝั่งเดียวนะครับที่ติดกับ ในส่วนของโรงเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะปลูกผักขึ้นค้างนะครับ ก็จะทำ ไว้บริเวณตรงนี้ สำหรับปลูกผักขึ้นค้างอย่างเดียวนะครับ อาจจะ ค้างตัวนี้อาจจะอยู่ได้สักประมาณปีสองปีนะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดปัญหาผุพังลงมา เราก็จะปรับเป็นค้างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะปลูกเฉพาะ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวที่จะเป็นผักลอยฟ้าขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะครับ ก็จะใช้แปลงบริเวณ ตรงนี้ครับในการปลูกผักสวนครัวนะครับ นี่ก็พาท่านผู้ชมมาดู ส่วนแปลง ทางเดินตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินอิฐบล็อกยาวจนสุด ด้านหลังของโรงเรือนเลยนะครับ ในส่วนของระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเราก็ใช้ระบบน้ำที่เป็นระบบน้ำของแปลงด้านในนะครับ มันก็จะสาดออกมาบริเวณด้านข้างด้วยทำให้เรา ใช้น้ำจากตรงนี้นะครับ ในการที่จะ รดผักบริเวณด้านนอกของแปลง ในซุ้มนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูหลังจากที่เราเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ ผ่านไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเราจะมาดูว่าผักที่เราปลูกในพื้นที่แคบๆบริเวณตรงนี้ครับความกว้างแค่เมตรเดียวนั้น มันจะให้ผลผลิตเรามากแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันจะสวยหรือเปล่ากับการทำค้างบริเวณแคบๆตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ รอติดตามชมดูสำหรับในคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆพาทุกท่านมาดูแปลงผักหลังจากที่ออกแบบไปเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ